สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ย่างจ้ำอ้าวไปเฮ็ดงานมื้อนี้ ยืดเส้นยืดแข้ง เส้นขาเนาะพี่น้องเนาะ ย่างจ้ำอ้าวไปเฮ็ดงาน จักรยานก็บ่ขี่ รถเมล์ก็บ่ขี่ ฝนก็ตกบาด เอาพี่น้อง หมู่เจ้าว่าข้อยสิเปียกบ่ มาลุ้นไปนำกัน <laughs> ซั่วฮอดหม่องเฮ็ดงาน หมู่เจ้าว่าข้อยสิเปียกบ่ มาลุ้นไปนำกันจ้ะ คิดว่าคือสิบ่เปียกดอก เพราะว่ามันตกปอกแป๊กปอกแป๊กหน่อยๆ ย่างก็สิประมาณ 15 นาทีพี่น้อง ถ้าย่างเร่งๆ หายใจตุ๊ตี้ตุ๊ตี้แหน่ก็สิ 15 นาที ก็สิฮอดนั่นนะ <laughs> เอาแล้วพี่น้อง เริ่มปอกแป๊กปอกแป๊กแล้ว หาร่มก็บ่พ้อ ว่าสิเอาร่มไปหาก็บ่พ้อ แต่ว่าใส่เสื้อกันฝนพี่น้อง มีหมวกครอบอยู่ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิดละเด้บัดพี่น้อง ความร้อน แสงแดดหนีละเด้บัดนี้ ต่อไปก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง อากาศครึ้มๆ มืดๆ แบบนี้ละ พุ้นละบัดนี้ เลยฮอดธันวา มกรา กุมภา มีนา เริ่มเมษาพุ้นละบัดนี้ จั่งสิเริ่มดีขึ้นมาจักหน่อย